สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับDocument Library นะครับของ SharePoint ใน part ที่ 6 แล้วนะครับ ผมไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ ตอนแรกที่ทำเนี่ย โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมนะครับยังอยู่บน site ที่เป็น site sales template นะ เป็น site sales ที่ทางผมเนี่ย config ไว้นะครับสำหรับที่จะเอาไปนำเสนอนะครับให้กับบริษัทที่ต้องการใช้ระบบ CRM นะครับ ผมเลย config ระบบไว้ในหลายเรื่อง โอเค เรายังกลับมาดูที่พื้นที่หลักนะครับที่ผม set up ไว้นะครับ ก็คือเรื่องของ document เรื่องของ quotation นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนเนาะ โอเค อันนี้คือ quotation นะครับ ยังกลับมาดูหน้าเดิมนะ เพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับ ซึ่งผมไปเจอว่า เฮ้ย อันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันตัวนี้ครับ Automate ครับผม ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ เราคุยกันเรื่องว่าตัว Automate เนี่ยนะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ ตอนแรกนะครับ Automate มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีแค่นี้ ขึ้นว่าขึ้นเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าผมติ๊กอย่างนี้นะครับ แล้วเลือกตัวนี้นะครับ เลือก Automate จะเห็นว่ามันจะเกิด Request Sign Off อยู่นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยใน part ที่ 5 ผมพูดไปแล้วว่ามาทำงานยังไงนะครับ คราวนี้แต่อันเนี้ยมันมีจุดที่มันซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันซ่อนอะไรไว้อีกนะครับ ผมเข้าไปดูที่ Library อีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง Library ตัวนี้นะครับ เป็น Library ที่ผมสร้างไว้สำหรับที่จะบันทึกตัวอย่างนะครับของการบันทึก Account Lead นะครับ มีคนติดต่อเข้ามานะครับ อย่างนี้ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าตัว Automate ตัวนี้เนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีหัวข้อว่า set reminder นะครับ มันจะมีว่า contact date กับ review date นะครับ ซึ่งทั้ง2 field เนี่ยนะครับ เป็น field ที่เป็นวันที่เหมือนกันนะครับ ผมพบว่าถ้าใน library นะครับ ไม่ว่าจะเป็น list library หรือว่า document library ถ้าเรานะครับ set up เรื่องเกี่ยวกับ date ไว้นะครับ อย่างผมเนี่ย set up เรื่องเกี่ยวกับ date ไว้อย่างนี้นะครับ เป็นวันที่ review date นะครับ อย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวของ Automate ตัวนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชันเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ review date review นะครับผมเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับว่าผม set review ไว้ทำไมนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้โห ช้านะครับระบบ อันนี้ผมก็ต้องโวยไปทาง Microsoft นะครับ เพราะว่า Microsoft เนี่ยถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับพวก Automate นะครับ เวลาเรียกขึ้นเนี่ยจะช้านะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าผมเลือกตรง Remind นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ Microsoft เนี่ยครับจะไปเรียกฟังก์ชันที่อยู่ในพื้นที่ของ Automate ขึ้นมานะครับ อันนี้คือ get mail นะครับ ผมให้ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ว่าเราจะต้องการให้แจ้งใครนะครับ mail นะครับ ในที่นี้ก็ใส่ชื่อผมได้เลยนะครับ ก็ใส่ชื่อเข้าไป get mail ที่จะ remind นะครับก็ใส่ชื่อเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่วันนะครับ ที่เราต้องการที่จะ remind นะครับ มันจะดูนะครับ คือมันจะเช็ค remind ก่อนถึงวันที่เรากำหนดกี่วันนะครับ ถ้า 1 วันนะครับ ถ้าผมกำหนดว่า remind วันนี้ remind พรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีเมลมาหาผมละนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็มีประโยชน์นะครับสำหรับเอกสารที่เราต้องการนะครับ หรือว่า ข้อมูลที่เราต้องมีการรีวิวนะครับบ่อยๆนะครับ เช่นของตัวของlead นะครับ account lead เนี่ยผม set up ไว้ว่ามี field ที่เป็น review date ด้วยนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าผม set up flow ไว้นะครับว่าต้องมีการ remind นะครับ โดยยึดจากวันที่เป็น review date เนี่ยนะครับ จะมีเมลแจ้งไปนะครับ ให้กับคนที่ใส่ชื่อไว้ตามอีเมลนะครับ อีเมลจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมได้รับละ ผม set up ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ว่าให้ remind นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็จะได้รับเมลมานะครับ แจ้งมานะครับว่าให้รีวิวนะครับ ตัว record ตัวนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเนี่ยได้รับนะครับว่าให้ผมรีวิว record ตัวนี้ผมก็ถ้าผมรีวิวเสร็จแล้วแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการที่จะเข้าไปดูโอเค อาจจะเข้าไปปรับมูลค่านะครับ เข้าไปปรับมูลค่า เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปปรับในเรื่องของ date นะครับ เข้าไปปรับ date อาจจะเป็น วันที่ 15 มาอย่างนี้ ก็จบละนะครับ ระบบก็เซฟเรียบร้อย เพราะฉะนั้น เมื่อถึงวันที่ 14 นะครับ ก็จะมีเมลแจ้งมาให้ผมรับทราบว่า ตัว record ตัวนี้นะครับ ต้องการให้ผมรีวิว โอเค นะครับ พอเห็นภาพใช่ไหมครับว่า อ๋อ มันเอาไว้ใช้อย่างนี้นะครับ คราวนี้ สิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้า เรา set field ที่มี date นะครับ ตัวฟังก์ชัน ตัวที่ remind เนี่ยนะครับ remind date เนี่ยนะครับ ก็จะมีขึ้น auto นะครับ แต่ถ้าเราไม่ set field ที่เป็น date ไว้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้น auto อันนี้ก็คือ จุดที่มันซ่อนเร้นอยู่นะครับ ก็ถือว่าได้ประโยชน์เยอะเลยนะ เพราะว่ามันมีเรื่องที่ เราเนี่ยนะครับต้องการให้มีเจ้าที่เนี่ยนะครับทำการ remind นะครับ หรือว่ารีวิวหรือว่าเป็นพวกงาน document นะครับ ซึ่งมีรอบในการที่จะรีวิว อันนี้ก็ได้ประโยชน์ โอเค คราวนี้มาดูตรงนี้นะครับ ผมเซตวันไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมเซตไว้ ก็คือเอกสารที่เป็น price list price list เนี่ยเราได้รับทุกเดือนนะครับ จาก supplier หลังจากที่เราได้รับเนี่ยนะครับ เดือนหน้าเราก็ต้องได้รับนะครับ แต่ ตัว ระบบจัดเก็บเราเนี่ยนะครับ อาจจะไม่มีคนอัปเดตก็ได้นะครับ ผมก็เลย set up ไว้อย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมก็ set up ในเรื่องของ ตัวนี้ไว้นะครับ set remind นะครับ นี่มันจะเป็น field ว่า remind นะครับ ติ๊กไป ใส่ชื่อนะครับ คนที่ต้องการ remind นะครับ แล้วก็ใส่เดทนะครับ ให้แจ้งก่อนวันที่ถึงวันที่ต้อง remind กี่วันนะครับ วันที่ต้องทำกี่วันว่ากันเถอะนะครับ นี่ก็ใส่ไว้ 1 วัน โอเค พอหลังจากนั้นนะครับ ก็คือมันระบบก็จะมีเมลไปแหละ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ผมมาตั้งเงื่อนไขตรงนี้อีกนะครับ ให้มีการแสดงสีที่มีความชัดเจนขึ้นนะครับ เลือกอย่างนี้นะครับ เลือก format เลือก format this column เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือก choice นี้นะครับ format date นะครับ เลือก edit style อันนี้นะครับคือ สิ่งที่ ระบบนะครับจะทำการแยกเป็น 3 สีให้ ก็คือช่วงก่อนวันที่เรากำหนดนะครับ ช่วงวันที่เรากำหนด และช่วงหลังวันที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการนะครับในการ set up นะครับ ซึ่งมันจะแสดงสีได้อย่างชัดเจนนะครับทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพได้ง่าย โอเคนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นหัวข้อท้ายสุดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่เรื่องอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับ Document Library นะครับ ถ้านะครับท่านใดที่สงสัยเกี่ยวกับ Document Library เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเมลมาที่ Fusion นะครับ หรือว่าทัก Line ทักแอดมีหลายช่องทางนะครับ ถ้าอยากที่จะเข้าไปดูข้อมูลใหม่ๆนะครับ ก็เข้าไปดูที่ Facebook ได้นะครับ โอเควันนี้นะครับ จบแล้วนะครับเกี่ยวกับซีรีส์ Document Library นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม โอเค